สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่ 51 กลุ่มโลหิตอสูรคารวะนายท่าน ซูชายอมจำนนด้วยความจริงใจและเจียงเฉินเองก็ไม่ได้ลงมือฆ่าเขา ความชั่วร้ายของเลือดนี้ก็คือการเป็นปรมาจารย์ของยุคี8เท่า ถ้ามีคนที่แข็งแกร่งคอยประต้องประกอบตรุงไว้ฐานะของตระกูลเจียงในเมืองคังซานก็จะมั่นคงดั่งภูเขาไทซาน ยุบกลุ่มโลหิตอสูรซะ แล้วบอกให้คนที่เหลืออยู่ของเจ้าขนของทั้งหมดที่กลุ่มพวกเจ้ามีไปยังเมืองคังซานข้าจะไปรอเจ้าอยู่ที่นั่น หลังจากที่เจียงเฉินควบคุมซูชาไว้ด้วยวิชาลับบางอย่างเขาก็หันไปสั่งซูชาโดยตรงแล้วหันหลังลับหายไป ย้อนกลับไปที่เมืองคังซางเจียงเฉินเห็นเจียงขุยกำลังรวบรวมคนในตระกูลจำนวนมากมาที่ประตูเมืองอยู่ รอบๆมีผู้คนมากมายกำลังมองเจียงขุยและพวกเขาก็กำลังคุยกันนวลมากเฝ้าดูเจียงกุยและพวกเขากำลังพูดคุยกัน เฮ้เกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆตระกูลเจียงถึงได้มารวมตัวกันที่นี่ เจ้าไม่รู้หรอกหรือกลุ่มโลหิตอสูรได้ยึดสวนยาของตระกูลเจียงที่อยู่บนเขาซวนชางไป ฮะอย่าบอกนะว่าตระกูลเจียงวางแผนจะไปทำสงครามกับกลุ่มอสูรโลหิต ลุกขุยท่านทำอะไรอยู่นะ เมื่อเห็นสิ่งนี้ เจียงเฉินก็อดไม่ได้ที่จะก้าวออกไปและคุยกับเจียงขุย อาจารย์เฉินกลับมาแล้วเหรอ เจียงขุยมองไปที่เจียงเฉินที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความตกตะลึง อาจารย์เฉินท่านไปที่ภูเขาซวนชางคนเดียวข้ากังวลว่าท่านจะเผชิญหน้ากับศัตรูจำนวนมาก ดังนั้นข้าจึงรวบรวมคนของเรามาและวางแผนจะไปช่วยท่าน แม้ว่าเจียงเฉินจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาอย่างน่าประหลาดใจแต่เจียงขุยก็ที่ฟื้นสติได้อย่างรวดเร็วก็พูดกับเจียงเฉิน แต่เจียงเฉินก็ทำเพียงโบกมือและพูดว่าอย่าลำบากเลยแล้วก็ท่านช่วยส่งคนไปดูแลสวนยาอีกครั้งที อะไรนะ เมื่อเจียงขุยได้ยินคำพูดของเจียงเฉินเขาก็ตกตะลึงอีกครั้งอาจารย์เฉินท่านหมายความว่าไง เจียงเฉินก็ยิ้มจางๆกลุ่มโลหิตอสูรถูกข้าจัดการแล้วไม่ต้องกังวลส่งคนของเราไปดูแลสวนยาเถอะ อะไรนะ ตามคำพูดของเจียงเฉินไม่เพียงแต่ทำให้เจียงขุยเท่านั้นที่ตกใจ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นเรื่องจริงงั้นหรือเด็กคนนั้นจัดการกลุ่มโลหิตอสูรได้จริงๆงั้นหรือ สำหรับกลุ่มโลหิตอสูรนั้นแทบไม่มีใครในเมืองคังซานที่ไม่รู้จัก กลุ่มคนเหล่านี้ชั่วร้ายและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากว่ากันว่าหัวหน้ากลุ่มซูชานั้นเป็นผู้ที่มีระดับการบ่มเพาะขั้นที่8ขอบเขตรวมปราณ ในเมืองคังซานแห่งนี้นอกจากเจียงหวูหยาซึ่งเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้อีก แม้ว่าเจียงเฉินจะเปลี่ยนจากขยะไปเป็นตัวตนที่เหลือยิ่งกว่าหลีหยางอัจฉริยะคนแรกของเมืองคังซานแล้วก็ตาม แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่นายน้อยผู้นี้จะสามารถจัดการกับกลุ่มโลหิตอสูรได้ใช่หรือไม่ ตอนนี้เองทันใดนั้นก็มีเสียงดังก้องมาจากเส้นทางที่อยู่นอกเมืองคังซาน ทันใดนั้นชายร่างใหญ่กลุ่มหนึ่งก็ควบม้ามาที่เมืองคังชาน ดูนั่นพวกโลหิตอสูรไม่ใช่หรือไงทำไมจู่ๆพวกมันถึงได้มาที่เมืองคังซานกัน ฮะ หานั่นมันหัวหน้ากลุ่มอสูรโลหิตไม่ใช่หรือไงทำไมหัวหน้ากลุ่มผู้ชั่วร้ายคนนั้นถึงได้มาที่นี่ด้วยตัวเองได้ ต้องเป็นเจียงเฉินแน่ที่ทำให้กลุ่มโลหิตอสูรโกรธ ดังนั้นพวกมันจึงพาคนมาจัดการเมืองคังซาน สาวกตระกูลเจียงเตรียมต่อสู้ เมื่อเห็นสิ่งนี้เจียงขุยก็รีบตะโกนใส่เหล่าคนของตระกูลเจียงที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างรวดเร็วและการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนเป็นจริงจัง ลุงขุยท่านอย่ากังวลไปพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาอะไร เจียงเฉินอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เจียงขุยก็ผงะไปครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะเข้าใจความหมายในคำพูดของเจียงเฉินกลุ่มโลหิตอสูรก็ได้มาถึงประตูเมืองแล้ว ซูชาพลิกตัวและลงจากหลังม้าจากนั้นเขาก็คุกเข่าลงตรงหน้าเจียงเฉินภายใต้สายตาอันเหลือเชื่อนับไม่ถ้วนของผู้คน โลหิตศูนย์คารวะนายท่าน สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่52เจียงเฉินสร้างความตกตะลึงให้กับเมืองคังซานณตอนนี้เอง ที่ประตูของเมืองคังซานก็ตกอยู่ในความเงียบงันทันที ทุกคนมองไปที่ซูชาที่กำลังคุกเข่าอยู่ข้างหน้าเจียงเฉินด้วยใบหน้าตกตะลึงดวงตาพวกเขาเกือบจะทะลักออกมาจากเบ้า หัวหน้ากลุ่มโลหิตอสูรผู้น่าเกรงขามชายผู้แข็งแกร่งขั้นที่8ขอบเขตรวมปราณและเป็นดั่งราชาแห่งเมืองคังซาน ตอนนี้กำลังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเจียงเฉินและเรียกเฉินว่านายท่าน เด็กคนนี้จัดการกลุ่มโลหิตอสูรได้ด้วยตัวคนเดียวจริงด้วย สิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่สุดคือเขายังจัดการกับกลุ่มโลหิตอสูรทั้งหมดได้ด้วยตัวคนเดียว เหลือจะเชื่อ นี้มันเหลือเชื่อจนบัดซบเกินไปแล้ว นายท่าน พวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ติดตามที่อยู่กับข้ามาหลายปีแล้วและอย่างน้อยพวกเขาก็มีความแข็งแกร่งขั้นที่9ขอบเขตทะลวงกายเป็นอย่างต่ำพวกเขายินดีที่จะเข้าร่วมกับตระกูลเจียงและข้าก็หวังว่านายท่านจะยอมรับพวกเขาด้วย ในขณะที่ทุกคนยังไม่ฟื้นจากอาหารตกใจซูชาก็ชี้ไปยังเหล่าคนที่อยู่ข้างหลังเขาและพูดกับเจียงเฉิน ไม่มีปัญหา เจียงเฉินพยักหน้าคนเหล่านี้มีระดับการบ่มเพาะไม่อ่อนแอเลยหากพวกเขาเข้าร่วมกับตระกูลเจียงหลักก็อำนาจของพวกเขาจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากแน่นอน คารวะนายท่าน ทันทีที่เจียงเฉินตอบตกตะลงคนที่อยู่ด้านหลังวูชาก็คุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าเจียงเฉินเช่นเดียวกับซูชา ชัดเชีย ตระกูลเจียงที่มีเจียงเฉินนั้นน่ากลัวเกินไปอยู่แล้ว ตอนนี้กลุ่มอสูรโลหิตยังถูกกำราบอีกทั้งคนในกลุ่มทั้งหมดยังเข้าร่วมกับตระเจียงอีก อำนาจของตระกูลเจียงในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าตอนที่เจียงวูหยาอยู่ด้วยซ้ำ นายท่านนี่เป็นสมบัติที่กลุ่มโลหิตอสูรของเราสะสมมาตลอดหลายปีได้โปรดนายท่านอย่าได้หัวเราะ หลังจากที่เจียงเฉินรับพี่น้องหลายคนจากกลุ่มอสูรโลดเข้าร่วมซูชาก็หยิบแหวนขึ้นมาและส่งมอบให้กับเจียงเฉิน เมื่อมองดูสถานการณ์ตรงหน้าสีหน้าของคนรอบข้างก็แทบจะกลายเป็นเหน็บชา มีความอิจฉาริษยาและความเกลียดชังประปนอยู่ในอารมณ์ของพวกเขา กลุ่มอสูรโลหิตนั้นคุมเมืองคังซานมาเป็นเวลาหลายปีแล้วและทรัพย์สินที่รวบรวมได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานั้นก็มากมายจนไม่อาจนึกถึงซึ่งคาดดูแล้วน่าจะเทียบได้กับทรัพย์สมบัติของตระกูลใหญ่ทั้งสามในเมืองคังซานเลย และตอนนี้มันก็อยู่ในมือของเจียงเฉินนี่จะไม่ให้พวกเขาอิจฉาได้อย่างไร พวกเขาแค่อิจฉาแต่พวกเขาไม่กล้าคิดที่จะยุ่งกับสิ่งที่อยู่ในเมืองเจียงเฉินเด็ดขาด ตระกูลเจียงในตอนนี้แข็งแกร่งเป็นอย่างมากตระกูลหลินและตระกูลหลี่กลายเป็นด้อยกว่าไปเลยในเมืองคังซาน ลุกขึ้นเถิด ในเมื่อเจ้าเข้ามาลี้ภัยในตระกูลเจียงแล้วพวกเจ้าทุกคนก็คือครอบครัวตราบใดที่เจ้าภักดีต่อตระกูลเจียงตระกูลเจียงก็จะไม่ปฏิบัติต่อพวกเจ้าอย่างเลวทราม เจียงเฉินยิ้มเล็กน้อยและภายใต้ดวงตาที่ตกตะลึงนับไม่ถ้วนเขาก็นำกลุ่มสาวกของตระกูลเจียงและกลุ่มอสูรโลหิตเข้าไปในเมืองคังซาน ข่าวที่ว่าเจียงเฉินได้กำราบกลุ่มโลหิตอสูรนั้นได้สร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ไปทั่วเมืองคังซาน ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในเมืองเหมือนกับพายุเฮอริเคนและในไม่ช้ามันก็ไปถึงตระกูลหลินและตระกูลหลี่ เมื่อเผชิญหน้ากับเจียงเฉินที่จู่ๆก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าในฐานะผู้นำตระกูลเจียงตระกูลหลินและหลี่ต่างก็รู้สึกกดดันต่อความเร็วในการเติบโตของเขาเป็นอย่างมาก อำนาจในเมืองคังซานกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจียงวู่หยาหายตัวไปความแข็งแกร่งของตระกูลเจียงนั้นเกือบจะอยู่ด้านล่างสุดระหว่างตระกูลทั้งสาม แต่พวกเขานั้นคิดไม่ถึงเลยว่าเจียงเฉินลูกชายผู้เป็นขยะของเจียงวูหยาจะกลับกลายเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดของเมืองคังซานไปเช่นนี้ ด้วยกลุ่มอสูรโลหิตถูกกำราบและอำนาจของตระกูลเจียงที่เพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์ในตอนนี้มีแนวโน้มว่าตระกูลเจียงจะได้กลายเป็นผู้ปกครองเมืองคังซาน ถ้าตระกูลเจียงกลายเป็นผู้ปกครองเมืองคังซานจริงๆหลักก็ตระกูลทั้งสองของพวกเขายังจะมีที่ในเมืองคังซานแห่งนี้อีกหรือ นี่ส่งผลให้หัวหน้าของตระกูลหลินและหลี่ไม่อาจนิ่งนอนใจได้ ทั้งสองจึงได้สร้างสัญญาพันธมิตรต่อกันขึ้นมาและเริ่มหารือกันเกี่ยวกับวิธีรับกับสถานการณ์ในตอนนี้ สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่ 53 ไข่สัตว์อสูรเพลิง ณที่บ้านของตระกูลหลินในเมืองคังซานในห้องประชุม หลินเทียนชงหัวหน้าตระกูลหลินและหลี่ก้านหัวหน้าตระกูลกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามกันด้วยสีหน้ามืดมนและบรรยากาศก็อึมครึม พี่หลี่ก้าน ตอนนี้อำนาจของตระกูลเจียงกำลังทะยานขึ้นเรื่อยๆแล้วข้าเกรงว่าอีกไม่นานนี้พวกเขาคงจะครองเมืองคังซานได้แน่ เราไม่สามารถรอให้เกิดเรื่องเช่นนั้นได้ไม่งั้นพวกเราแย่แน่ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่หลินเทียนชงจะพูดขึ้นมาทำลายความเงียบในห้องโถงเป็นคนแรกได้ หลี่ก้านเงียบไปครู่หนึ่งและพูดว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันน้องหลิน เจ้ามีแผนอะไรไหม กำจัดเจียงเฉิน แสงเย็นวาบในดวงตาของหลินเทียนชงเจ้าหนุ่มนั้นน่ากลัวเกินไปตราบใดที่เขายังอยู่เมืองคังซานแห่งนี้ก็ไม่มีทางเป็นของตระกูลหลินและตระกูลหลี่ได้แน่ เจียงเฉินสามารถเอาชนะเจียงเฉียนเหอได้ด้วยหมัดเดียวและยังกำราบกลุ่มโลหิตอสูรได้เพียงลำพัง ข้าเกรงว่าความแข็งแกร่งของเขาคงไม่ได้ไปกว่าเจียงวู่หยาแน่นอน หลี่ก้านขมวดคิ้วและพูดว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะกำจัดเขา เขานั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ที่ขั้นก้าวรวมปราณต่อให้เจ้ากับข้าร่วมมือกันก็ยังไม่มีโอกาสกำจัดเขาได้ เจียงเฉินสามารถเติบโตมาถึงจุดนี้ได้ มันจะต้องมีความลับซ่อนอยู่ในตัวเขาแน่ๆพี่หลี่ก้านแน่ใจหรือ หัวใจของหลี่ก้านก็เต้นรัว เขารู้เกี่ยวกับเจียงเฉินเป็นอย่างดี เด็กคนนี้เป็นขยะที่รู้จักกันดีในเมืองคังซานมาตั้งหลายปีแล้ว ขยะคนนี้อยู่เพียงขั้นสองทะลวงกายเท่านั้นแต่จู่ๆเพียงช่วงเวลาสั้นๆเขากลับกลายเป็นผู้มีอำนาจในเมืองคังซานได้ ถ้าบอกว่าเจียงเฉินไม่มีความลับอะไรล่ะก็ต่อให้ตายเขาก็ไม่เชื่อ ถ้าเขาสามารถกำจัดเจียงเฉินได้จริงๆเขาก็สามารถใช้ความลับที่เจียงเฉินมีเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวเองได้อย่างรวดเร็ว บางทีเขาอาจจะสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดของเขาและกลายเป็นตัวตนที่ไม่อาจมีใครเทียบได้อย่างรวดเร็ว เขาอาจจะก้าวผ่านขอบเขตรวมปราณและก้าวเข้าสู่ขอบเขตก่อกำเนิดเลยก็เป็นได้ ถ้าน้องหลินมีความกล้ามากพอ พี่หลี่คนนี้ก็พร้อมจะสละชีวิตไปกับวีรบุรุษเช่นเจ้า ดวงตาของหลี่ก้านก็เป็นประกายและเขาก็มองไปที่หลินเทียนชาและกล่าวว่า เราจะลงมือเมื่อไหร่ดี รอไปก่อน ในตระกูลเจียงตอนนี้นอกจากเจียงเฉินแล้วยังมีเหมิงชิงสู้อัจฉริยะในอันดับรายชื่อหลิงหยุนของหลินหยุนวู่ฟู่อยู่ด้วย อีกทั้งยังมีซูชาอยู่อก ดังนั้นพวกเขาจึงนับได้ว่ามียอดฝีมือขอบเขตรวมปราณขั้นสูงถึง3คนเลยทีเดียว ถ้า3คนนี้อยู่ด้วยกันแม้ว่าเจ้ากับข้าจะร่วมมือกัน มันก็ยังคงยากที่เราจะทำอะไรพวกเขาได้ แสงเย็นวับในดวงตาของหลินเทียนชงและเสียงที่เย็นเยือกก็ดังก้องอยู่ในห้องโถงอย่างช้าๆถ้าข้าเดาไม่ผิด เจ้าเด็กเจียงเฉินนั้นคงไม่คิดจะอยู่ที่ตระกูลเจียงตลอดไปหรอก วันไหนที่เขาไม่อยู่ที่ตระกูลเจียง วันนั้นจะเป็นวันพินาศของเขา ในขณะที่ตระกูลหลี่และหลินกำลังแอบวางแผนที่จะจัดการกับเจียงเฉินอยู่ เจียงเฉินก็กำลังนั่งอยู่ในห้องหันหน้าไปทางวัตถุรูปไข่ยาว1 ฟุตที่อยู่ตรงหน้าเขาบนพื้นผิวของมันมีลวดลายที่เหมือนกับเปลวไฟปรากฏอยู่ วัตถุรูปไข่ที่มีลวดลายเปลวไฟนี้เจียงเฉินพบมันในแหวนเก็บของที่ซูชามอบให้กับเขา เมื่อเขาหยิบสิ่งนี้ออกมาคำเตือนที่คุ้นเคย2 ครั้งก็ดังขึ้นในใจของเขา ติ๊งคุณพบไข่ของสัตว์อสูรเพลิงเสียหายที่สามารถฟักได้ ทำให้เกิดความเข้าใจ100 เท่า ติ๊งคุณเข้าใจวิธีการรักษาไข่สัตว์อสูรเพลิงแล้ว เจียงเฉินก็ตกตะลึงทันที นี่คือไข่สัตว์อสูรโบราณงั้นหรือ ตอนนี้เองเหมิงชิงสู้ที่อยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา เจียงเฉินพยักหน้าและพูดช้าๆใช่มันคือไข่ของสัตว์อสูรเพลิงที่สามารถฟักได้ สัตว์อสูรเพลิง แม้แต่เหมิงชิงสู้ที่ไม่เคยสนใจสิ่งใดก็ยังตกตะลึงเป็นอย่างมากจนพูดไม่ออก สัตว์อสูรเพลิงโบราณนนั้นคือสัตว์อสูรที่มีเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก็คือยูนิคอร์นเพลิง สัตว์อสูรเพลิงตัวนี้สามารถเติบโตไปเป็นสัตว์อสูรระดับ 6 ได้เลย ซึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ของมันนั้นสามารถเทียบกับยอดฝีมือมนุษย์ที่อยู่ขอบเขตห้างศักดิ์ได้เลย สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนนี้54บอกจุดประสงค์ของตระกูลหลินมาก่อนที่ข้าจะบดขยี้เจ้า เหมิงชิงซูมองไปที่ไข่สัตว์อสูรเพลิงที่อยู่ตรงหน้าเจียงเฉินด้วยความรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย ผู้ชายคนนี้โชคดีเกินไปแล้ว ไข่ของสัตว์อสูรโบราณนั้นหาได้ยากเป็นอย่างมาก และสัตว์อสูรเพลิงระดับ6นี้มีสายเลือดของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างแน่นอน เพียงแค่ฟักสัตว์อสูรเพลิงได้และรอให้มันเติบโตจนถึงจุดสูงสุดมันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรเซี่ยทันที ไข่สัตว์อสูรโบราณตนนี้แน่นอนว่าล้ำค่าเป็นอย่างมาก แต่ทำไมกลุ่มอสูรโลหิตถึงไม่นำไข่ออกมาเพื่อฟักเป็นตัวกัน เหมิงชิงซูมองด้วยความสงสัยและแปลกใจ หรือว่าหัวของซูชาจะโดนลาเตะกันถึงได้มอบของล้ำค่าเช่นนี้ให้กับเจียงเฉิน เพราะว่านี่คือไข่สัตว์อสูรที่ได้รับความเสียหายหนักผู้ฝึกสัตว์ทั่วไปไม่อาจฟักมันออกมาได้ เจียงเฉินยิ้มอย่างมั่นใจและกล่าวว่าไข่สัตว์อสูรเพลิงใบนี้เป็นเหมือนกับเจ้าที่มีร่างกายไท่หยินสิ้นหวังข้าเกรงว่ามีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถรักษามันได้ เหมิงชิงซูผงะไปครู่หนึ่ง ดวงตาสวยงามของเธอที่มองไปยังเจียงเฉินก็แสดงออกถึงความประหลาดใจอีกครั้ง ยิ่งคุยกับเจียงเฉินมากเท่าไหร่เหมิงชิงซูก็ยิ่งรู้สึกว่าเจียงเฉินมีความลับมากขึ้นเท่านั้น สำหรับชายหนุ่มคนนี้แล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีสิ่งใดที่เขาไม่สามารถทำได้เลย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะฟักไข่สัตว์อสูรเพลิงใบนี้ได้ อย่างแรกจะต้องมีน้ำนมวิญญาณหน่อไม้สวรรค์เสียก่อน เจียงเฉินถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่า น้ำนมวิญญาณหน่อไม้สวรรค์นั้นสมบัติหายากของสวรรค์และโลก มันมีความสามารถกระทั่งเยียวยาท้องฟ้าได้เลย มีข่าวลือว่าน้ำนมวิญญาณหน่อไม้สวรรค์หนึ่งหยดนั้นสามารถฟื้นฟูพลังของผู้ที่อยู่ต่ำกว่าระดับก่อกำเนิดให้กลับคืนสู่สภาพเต็มร้อยได้ในทันที ยาอายุวัฒนะของสวรรค์และโลกเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถหามาได้ทันทีที่ต้องการ หากเจ้าต้องการหาน้ำนมวิญญาณหน่อไม้สวรรค์หลักก็ เจ้าก็ต้องไปที่เทือกเขาเมฆอัสนี ครึ่งปีที่แล้ว ตอนที่ข้าไปฝึกฝนที่เทือกเขาเมฆอัสนีข้าได้พบกับน้ำนมจิตวิญญาณหน่อไม้สวรรค์เข้า แต่ทว่าแถวนั้นก็มีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับนักรบขั้น9ขอบเขตรวมปราณเฝ้าอยู่ ตอนนั้นข้าจึงได้ตัดใจไป จริงหรือ เมื่อเจียงเฉินได้ยินคำพูดของเหมิงชิงซูเขาก็รู้สึกตื่นเต้นทันทีถ้าเป็นเช่นนั้น เราไปที่เทือกเขาเมฆอัศนีกันเถอะ ถ้าเขาได้น้ำนมจิตวิญญาณหน่อไม้สวรรค์มาจริงๆสัตว์อสูรเพลิงก็จะฟักออกมาได้ เจียงเฉินก็เข้ามาทักทายเจียงขุยขอนที่เขาจะออกไปจากบ้านตระกูลเจียงพร้อมกับเหมิงชิงซูและมุ่งหน้าไปยังเทือกเขาเมฆอัศนี และหลังจากที่เจียงเฉินออกมาจากเมืองคังซานแล้วเขาก็เห็นเงาสีดำส่อเสียดตามมาอย่างรวดเร็ว เจียงเฉินดูเหมือนว่าพวกเรากำลังถูกตามอยู่นะ เหมิงชิงซูก็สังเกตเห็นถึงความแปลกประหลาดที่อยู่ด้านหลังเธอได้อย่างรวดเร็วและอดไม่ได้ที่จะกระซิบกับเจียงเฉิน งั้นก็รีบหน่อยไปหาที่เงียบๆและกำจัดเขากันเถอะ แสงเย็นว่าประกายในดวงตาของเจียงเฉินมันเย็นยะเยือกเหมือนกับภูเขาน้ำแข็ง ตอนนี้ในเมืองคังซานแห่งนี้มีคนไม่มากนักที่กล้าเผชิญหน้ากับเขาตรงๆ เจียงเฉินไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับมันเลยเพียงแค่ดูก็รู้ว่าเป็นฝีมือของตระกูลหลินไม่ก็ตระกูลหลี่แน่นอน ทั้งสองเร่งความเร็วไปหลายสิบไมล์จากนั้นพวกเขาก็หายเข้าไปในป่าบนภูเขาที่รกร้างในพริบตา ไม่กี่นาทีต่อมา ชายวัยกลางคนในชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในป่า สายตาของเขากวาดไปทั่วภูเขาและป่าไม้แต่ก็ไม่พบร่องรอยของเจียงเฉินและเหมิงชิงซูเลย บ้าเอ๋ยข้าทำพลาด ชายวัยกลางคนสาปแช่งอย่างลับๆทันใดนั้นใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นไม่น่าดู เจ้ากำลังตามหาเราอยู่งั้นหรือ ตอนนี้เองก็มีเสียงที่แผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังเขา ใบหน้าของชายวัยกลางคนก็เปลี่ยนไปอย่างมากอีกครั้ง เขาหันศีรษะทันทีและพบว่าเจียงเฉินกับเหมิงชิงซูนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขาห่างออกไประยะหนึ่ง เจียงเฉินมองไปที่ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างหน้าเขาและเสียงที่เย็นชาของเขาก็ดังก้องในทันที ในเมืองคังซานแห่งนี้อาจพูดได้ว่ามีเพียงผู้อาวุโสเชียววูอิงจากตระกูลหลิงเท่านั้นที่มีความสามารถเช่นเจ้าได้ บอกจุดประสงค์ของตระกูลหลินมาซะ ก่อนที่ข้าจะบดขยี้ร่างของเรา สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 ตอนที่55เจียงเฉินวันนี้เป็นวันตายของเจ้า ฮ่าฮ่าเจียงเฉินเจ้าปากดีเกินไปแล้ว เชียววูอิงหัวเราะดังลั่น เจ้าหนูการที่เจ้าสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อนั้นแปลว่าเจ้าต้องมีความลับบางอย่างไม่น้อยเลยยอใช่หรือไม่ เอางี้เป็นไง เจ้าบอกความลับเจ้ามาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ดวงตาของเจียงเฉินเย็นชาเจ้าหาเรื่องตายแท้ๆ หึ ข้าว่าเจ้าต่างหากที่กำลังหาเรื่องตาย เชียววูอิงยิ้มอย่างเย็นชาและขยับฝ่ามือของเขาทันทีจากนั้นก็มีเปลวไฟก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ด้วยการยิงของสัญญาณนี้ไกลออกไป100 เมตรก็มีกลิ่นอายที่กดดัน 2-3 จุดก็ปรากฏขึ้นทันที ในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจร่างทั้งสามก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเจียงเฉิน เงาสองสามร่างที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าเจียงเฉินนั้นไม่ใช่ใครอื่นเลย พวกเขาคือหลินเทียนชงหัวหน้าตระกูลหลินและหลี่ก้านหัวหน้าตระกูลหลี่ นอกจากสองคนนี้แล้วยังมีชายชราคนหนึ่งที่ดูหยิ่งผยองและนุ่งห่มจีวรของลัทธิเต๋า เจียงเฉินมองไปยังคนทั้งสามคนที่ปรากฏขึ้นทันทีและอดไม่ได้ที่จะยิ้มหลินเทียนเวียงหลี่ก้านงั้นหรือข้าไม่คิดเลยว่าหัวหน้าตระกูลทั้งสองจะร่วมมือกัน นี่ทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ สามตระกูลของเราเทียบเคียงกันเสมอมาในเมืองคังซาน แต่ตอนนี้ตระกูลเจียงของเจ้าหลงผิดคิดจะครอบครองเมืองคังซาน ดังนั้นมีหรือที่เจ้าจะปล่อยให้เจ้าสมปรารถนา เจียงเฉินวันนี้เป็นวันตายของเจ้า หลินเทียนชงจ้องไปที่เจียงเฉินอย่างเย็นชาเผยให้เห็นเจตนาฆ่าที่รุนแรงซึ่งออกมาจากทั่วร่างกายของเขา ฮิฮิ ดูเหมือนพวกเจ้าจะมั่นใจตัวเองกันเกินไปหน่อยนะ เจียงเฉินเยาะเย้ยและมุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยเจ้าคิดหรือว่าเจ้าสองคนร่วมมือกันแล้วจะสามารถฆ่าข้าได้ เจียงเฉินข้ารู้ว่าตอนนี้เจ้าแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่เจ้าก็พยองเกินไป เจ้าคงคิดไม่ถึงสินะว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ไม่ว่ายังไงวันนี้เจ้าก็ต้องตาย หลังจากหลินเทียนชงพูดจบเขาก็ยกกำปั้นยื่นไปที่ชายชราในชุดเสื้อคลุมของลัทธิเต๋าข้างๆและพูดว่าอาจารย์กงถึงเวลาของท่านแล้ว ไม่ต้องกังวลเว้นแต่ว่าเขาจะอยู่ระดับเกาะกำเนิดที่แข็งแกร่งเหนือกว่าระดับรวมปราณแล้ว มันก็เป็นการยากที่เขาจะหนีไปได้ ชายชราในชุดคลุมพูดเบาๆและทันทีที่เขาขยับฝ่ามือม้วนหนังสือที่เปล่งประกายแปลกๆก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ทันใดนั้นเขาก็โบกมืออย่างแรง ม้วนหนังสือที่เปล่งแสงประหลาดก็พุ่งออกไปโดยตรงและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าไกลกว่า10 เมตร ผ่านไปครู่หนึ่งทุกคนก็เห็นว่าม้วนคัมภีร์ประหลาดนั้นส่องแสงน่ากลัวออกมาอย่างไม่มีสิ้นสุด จากบนลงล่างแสงสว่างอันเจิดจ้าได้ปกคลุมเจียงเฉินและเหมิงชิงซูอย่างรวดเร็วภายในรัศมี10 เมตร นี่คืออาคมแผนที่ เจ้าเท่านั้นคือผู้ใช้อาคม เมื่อเห็นฉากนี้ใบหน้าที่สวยงามของเหมิงชิงซูก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน โอ้ เพื่อที่จะฆ่าเขาหลินเทียนชงถึงกับเชิญผู้ใช้อาคมมาเลยงั้นหรือ เมื่อเจียงเฉินได้ยินเรื่องนี้เขาก็ตกตะลึง พรหมจารย์อาคมนั้นเป็นตัวตนที่หาได้ยากยิ่งกว่านักเล่นแร่แปรธาตุเสียอีก ว่ากันว่าอาคมที่สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์ผู้แข็งแกร่งนั้นสามารถฆ่าคนได้อย่างไร้ร่องรอยเลยทีเดียว อีกทั้งอาคมป้องกันก็นับได้ว่าไร้เทียมทานส่วนอาคมวิญญาณก็ยังสามารถเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะให้กับนักรบได้อีกด้วย อาคมนั้นเป็นสิ่งที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก มันต้องใช้ทั้งหยินหยางและธาตุทั้ง5เป็นองค์ประกอบซึ่งทุกๆอย่างล้วนแต่เกี่ยวพันกับจักรวาลสวรรค์และโลกมันคือวิชาที่สามารถเปลี่ยนแปลงธรรมชาติและมีความเป็นไปได้ไม่มีสิ้นสุด55เจียงเฉินเพื่อจัดการกับเจ้าข้ายอมจ่ายราคามหาศาลเพื่อเชิญอาจารย์กงมาเชียวนะ อาจารย์กงนั้นเป็นผู้ใช้อาคมระดับ3และอาคมที่เขาสร้างขึ้นมานั้นแม้แต่ยอดฝีมือขั้น9ขอบเขตรวมปราก็ยังยากที่จะหนีรอดไปได้ ข้าบอกแล้ววันนี้คือวันตายของเจ้า เมื่อเห็น เจียงเฉินและเหมิงชิงซูติดอยู่ในอาคมหลินเทียนชงก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาอย่างพอใจ